สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตแจ้งข่าวดีครับรัฐแจ้งข่าวดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้ปกครองนะครับที่จะได้รับสิทธิ์เกี่ยวกับส่วนลดราคาสินค้านักเรียนนะครับซึ่งกำลังจะเปิดเทอมนะครับแล้วก็ในส่วนของการเพิ่มเงินอุดหนุนรายหัวนะครับรายละเอียดเรื่องนี้นะครับทางรัฐได้ออกมาแจ้งข่าวดีคือ ทิพานันนะครับแจ้งข่าวดีผู้ปกครองรับ เปิดเทอมโครงการลดราคาสินค้าชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนอินเทอร์เน็ตเริ่มแล้วนะครับวันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 66 นี้โชว์ผลงานพลเอกประยุทธ์นะครับพัฒนาการศึกษาศักยภาพการศึกษาเพิ่มเงินอุดหนุนรายหัวปี 66 ถึง 69 พร้อมเพิ่มค่าอาหารกลางวันสร้างความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมานางสาวทิพานันสิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ผลักดันให้เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำและมีมาตรฐานก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังในช่วงใกล้เปิดเทอมนี้พลเอกประยุทธ์ได้ขอความร่วมมือให้หน่วยงานต่างๆช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองโดยเฉพาะในช่วงใกล้เปิดเทอมนี้กรมการค้าภายในได้จัดโครงการลดราคาชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนอินเทอร์เน็ตเพื่อเตรียมพร้อมการเปิดเทอมของเด็กนักเรียนซึ่งสามารถซื้อสินค้าได้ที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการลดราคาสูงสุดถึง 85% มีทั้งหมด 11 หมวดดังนี้หมวดที่ 1 นะครับก็คือ เครื่องแบบนักเรียน หมวดที่ 2 รองเท้าถุงเท้าหมวดที่ 3 กระเป๋านักเรียน 4 ตำราเรียนและหนังสือ 5 เครื่องเขียน 6 สื่อการเรียนการสอน 7 อุปกรณ์ไฟฟ้า 8 อุปกรณ์สำนักงาน 9 อินเทอร์เน็ต อุปกรณ์ 10 แพลตฟอร์มออนไลน์และ 11 เบ็ดเตล็ดทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมการค้าภายในสามารถติดตามนะครับได้ที่เว็บไซต์ www.dit.go.th นะครับหรือว่าโทร 025075530 ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะครับ ทั้งนี้สำหรับนางสาวทิพานันกล่าวว่า จากนโยบายของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่ได้ให้หน่วยงานต่างๆมอบของขวัญปีใหม่ 2566 ให้กับประชาชนนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรี กระทรวงศึกษาธิการได้มีการเพิ่มค่าใช้จ่าย อุดหนุนรายหัวนะครับตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงม.ปลายและปวช ในสถานศึกษาของรัฐและเอกชนทั้งในนอกระบบโดยปรับต่อเนื่อง 4 ปีตั้งแต่ปี 2566 ถึงปี 2569 ซึ่งจะครอบคลุมค่าจัดการเรียนการสอนเช่นสื่อวัสดุการสอนค่าน้ำค่าไฟโดยปีสุดท้ายจะเพิ่มขึ้นจากปี 2565 ถึง 20% อีกทั้งค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเช่นกิจกรรมวิชาการทัศนศึกษาปีสุดท้ายเพิ่มขึ้นจาก ปี 2565 อีก 30% รวมทั้งค่าอุปกรณ์การเรียนเพิ่มขึ้น 15% ตั้งแต่ปี 2566 และคงที่ในปีต่อๆไป สำหรับค่าเครื่องแบบนักเรียน เพิ่มให้ครบ 1 ชุดนะครับและเพิ่มเติมอีก 1 ชุดหากผู้ปกครองถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับนับเป็นการปรับเพิ่มอัตราเงินอุดหนุนครั้งใหญ่ในรอบ 10 ปีซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระรายจ่ายของผู้ปกครองนักเรียนกว่า 11.5 ล้านคนช่วยลดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ครอบครัวและเพิ่มศักยภาพของสถานศึกษาในการจัดและพัฒนาคุณภาพการศึกษาอีกด้วยพร้อมกันนี้ยังปรับค่าอาหารกลางวันจัดสรรมื้อคุณภาพส่งต่อจากสธ.จะช่วยเพิ่มความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำการเพิ่มมื้ออาหารคุณภาพให้เด็กไทยในครั้งนี้ใช้งบประมาณเพิ่มขึ้น 3,500 ล้านบาทเพื่อให้นักเรียนชั้นเด็กเล็กถึงป.6 ทุกสังกัดได้ทานอาหารครบ 5 หมู่นะครับโดยปรับตามขนาด ของโรงเรียนดังนี้ก็คือนักเรียน 1-40 คนอัตรา 36 บาทต่อคนต่อวันนักเรียน 41-100 คนอัตรา 27 บาทต่อคนต่อวันนักเรียน 101-120 คนอัตรา 24 บาทต่อคนต่อวันและนักเรียน 121 คนขึ้นไปอัตรา 22 บาทต่อคนต่อวันเพื่อให้เด็กมีโภชนาการที่ดีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์เติบโตสมวัยมีพัฒนาการด้านเรียนรู้และเสริมภูมิต้านทานโรคนี่คือข้อมูลข่าวสารนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบก็ถือได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ปกครองที่กำลังจะรับเปิดเทอมเด็กๆใน ปี 2566 เป็นเทอมใหญ่นะครับที่จะถึงนี้ครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารที่ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารครับ